สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมที่รัก ลืมเปิดไมค์ เมื่อกี้ปรับ อุปกรณ์เขาก็เลยปิดโดยอัตโนมัติ ลืมเปิดไมค์จะร้องเพลงแต่อมลูกอมอยู่อ่ะ ทำไงดี เคี้ยวกลืนเลยเนาะ <laughs> ลูกอมมะขามป้อมค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ อ่ะ เคี้ยวกลืนเรียบร้อย <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ ขอโปรโมทขอโปรโมทเพลงของตัวเองหน่อยนะคะ เพลงตำนานเมืองแปดริ้วค่ะ ขอโปรโมทนิดนึงนะคะ ร้องเองเลย มาดูว่าเสียงเสียงสดกับที่ร้องไว้จะเป็นเหมือนกันไหม ชื่อเมืองแปดริ้วหรือว่าเมืองฉะเชิงเทรา หลักฐานกำแพงเมืองเก่ามีไว้ให้เราได้เป็นอนุสรณ์ องค์พระร่ำลือ นามชื่อหลวงพ่อโสธร แดนปราดพระยาศรีสุนทรเรียงร้อยบทกลอนไว้เป็นหลักฐาน เมืองนี้ผู้นำสร้างธรรมอย่างไม่เคยท้อ ร่วมกันสู้งานสานก่อเพื่อสู่จุดหมายก้าวไปด้วยกัน สุดเขตแค่ไหน ไม่ว่าถิ่นใดกันดาร ได้เห็นผู้นำทุกท่าน เฝ้าคอยให้กำลังใจ แม่บางปะกง สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา เกิดตำนานเล่ามา ว่ามีปลาช่อนใหญ่มากมาย ดินที่อุดมด้วยป่าไม้เขาอ่างลือใน สัตว์ป่าได้มาอาศัยเขาอ่างลือใน คงไว้สมบูรณ์ ด้วยแรงศรัทธาที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน ไหว้กราบนมัสการ ร่วมสืบสานไม่ให้เสื่อมสูญ เรามีหลวงพ่อ องค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน ฉะเชิงเทราบ้านเราสมบูรณ์เชื่อมสะพานบุญ ด้วยคุณ หลวงพ่อ เพลงนี้ขับร้องโดยสิริมาศชาแนลเป็นผลงานการแต่งของอาจารย์เพี้ยนคโลโลกค่ะจะมีประกวดเดือนธันวาค่ะ แม่บางปะกง สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา เกิดตำนานเล่ามา ว่ามีปลาช่อนใหญ่มากมาย ดินที่อุดมด้วยป่าไม้เขาอ่างลือใน สัตว์ป่าได้มาอาศัยเขาอ่างลือในคงไว้สมบูรณ์ ด้วยแรงศรัทธาที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน ไหว้กราบนมัสการ ร่วมสืบสานไม่ให้เสื่อมสูญ เรามีหลวงพ่อ องค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน ฉะเชิงเทราบ้านเราสมบูรณ์เชื่อมสะพานบุญ ด้วยคุณ หลวงพ่อ สวัสดีค่ะคุณวรลักษณ์ค่ะ ขอบคุณนะคะขึ้นมาร้องเพลงกันค่ะ <laughs> ขอส่งงานสักนิดหน่อยนะคะ มนต์ขลังเมืองบึงกาฬคาราโอเกะคีย์ผู้หญิง เพลงมนต์ขลังเมืองบึงกาฬเป็นเพลงของพี่ลายนะคะ จะมีประกวดเดือนธันวาคมเสาร์ที่สองนะคะ ติดพี่โคอยู่ค่ะพี่ลาย ขอบคุณคุณวรลักษณ์นะคะ จังหวัดสุดท้ายจากแผนที่ไทยได้ชื่อบึงกาฬ สุดเขตตะวันออกอีสานปรากฏหลักฐานวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ งานประเพณีแข่งเรือยาวสนุกเร้าใจไหว้กราบขอพรองค์หลวงพ่อใหญ่ ศรัทธาทั่วไปยิ่งใหญ่ไพศาล ผู้ทอคุณเขามีไว้ให้เราได้รื่นรม ผู้คนต่างก็นิยม เที่ยวชมบันไดเจ็ดชั้น ล่ำลือเล่าขานไว้เป็นตำนานว่าอัศจรรย์ หากใครขึ้นได้เจ็ดชั้น เรื่องร้ายภัยพานนั้นต้องจางหาย ท้องถิ่นที่นี้ คือดินแดนที่แสนล้ำค่า อุดมด้วยยางพารา สร้างเศรษฐกิจมากมาย วันออกพรรษาเที่ยวแก่งอาหงพระยาบั้งไฟ หนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าตื่นใจ ที่มีลูกไฟ ผุดน้ำขึ้นมา เที่ยวบึงโค้งลงศรัทธามั่นคง องค์ปู่อือลือ บึงโขงแห่งนี้ก็คือ สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา น้ำตกเจ็ดสี เขาสามวานลือลั่นก้องฟ้าเจ้าแม่สองนางตั้งศาลบูชา ต่างติดตรึงตรา เมื่อมา บึงกาฬ ท้องถิ่นที่นี้ คือดินแดนที่แสนล้ำค่า อุดมด้วยยางพารา สร้างเศรษฐกิจมากมาย วันออกพรรษาเที่ยวแก่งอาหงพระยาบั้งไฟ หนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าตื่นใจ ที่มีลูกไฟผุดน้ำขึ้นมา เที่ยวบึงโค้งลงศรัทธามั่นคง องค์ปู่อือลือ บึงโค้งแห่งนี้ก็คือ สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา น้ำตกเจ็ดสีเขาซับวานเลือลั่นก้องฟ้าเจ้าแม่สองนางตั้งศาลบูชา ต่างติดตรึงตรา เมื่อมา บึงกาฬ จบไปแล้วนะคะสองผลงานเพลงที่จะมีประกวดในเดือนธันวาคมนะคะ ต่อไปก็เป็นเพลงที่สามนะคะ จะมีสามเพลงนะคะที่จะทำการประกวด นะคะ โดยมี สปอนเซอร์นะคะจากน้องสาวจากต่างประเทศท่านหนึ่งนะคะ เพลง เพลง <laughs> ผู้ให้สายดง ของบ่าวมุกดาคาราโอเกะ จำชื่อเพลงน้องไม่ค่อยได้ คีย์ผู้หญิงคีย์ผู้หญิงขอคีย์ผู้หญิง คาราโอเกะเพลงผู้ให้สายดงคีย์ผู้หญิง อยู่ไหนล่ะยังอยู่ไหม เอาทำไมหาไม่เจอล่ะ ผู้หายสายดงของบางมุกดาขี่ผู้หญิง อันนี้ไง <laughs> เพลงนี้ก็จะจัดประกวดเหมือนกันนะคะในเดือนธันวาคมนะคะน่าจะเป็น เสาร์ที่สามนะคะ ผู้บ่าวไทยบ้าน หากินบ่มานคือเขา คำลงกงเหล่า ผู้สาวบ่มีน้ำเพลิน ย้อนว่าผู้หาย สาวน้อยสาวใหญ่กะเมิน อยากจนทนสู้เผชิญ ชีวิตขาดเงินขาดหัก รับจ้างไปทั่ว ปานทั่วบ่มีหยุดพัก บ่ย่านงานหนัก ลำบากสำได้ใจสู้ ค่ากับเขามีค่าเหล่าได้เมากับหมู่ ทำใจเฮาคนไรคู่ บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใด ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่ากะย้อนเกิดโดน ผ่านกี่หนาวฝน ยังบ่มีคนหูใจ หยอกผู้สาวสำน้อย เขาก็เว้าปอยว่าให้ หนีแน่เจ้าคนผู้หาย หัวใจฉันไม่ประสงค์ มีบุญมีงาน เซินอยู่นานหมอลำ เต้ยโศกประจำ ตำใจผู้ชายสายดง ลมหนาวสิมา ผิงไฟกับมาอยู่ทง กาดำบ่งามคือหง ผู้ให้สายดงอย่างเฮา ย้อนกินข้าว เขากะย้อนเกิดโดน ผ่านกี่หนาวฝน ยังบ่มีคนหูใจ หยอกผู้สาวสำ น้อย เขาก็เว้าคอยว่าให้ นี้แน่เจ้าคนผู้หาย หัวใจฉันไม่ประสงค์ มีบุญมีงาน เซินอยู่นานหมอลำเต้ยโศกประจำ ตำใจผู้ชายสายดง ลมหนาวสิมา หิงไฟกับมาอยู่ทง กาดำบ่งามคือหง ผู้ให้สายดงอย่างเขา อ๋อจะเอาบันไดเหรอ รอสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะน้องสาวสั้น อย่าเพิ่งนะคุณมานา ขอส่งการบ้านบ้านนี้แป๊บหนึ่ง ขอส่งการบ้านขออีกเพลงเดียว <laughs> ขออีกเพลงเดียวนะคะ เพลงอะไรเด้งมานี่
พักหน่อยดีกว่า
พักหน่อย
งานทั้งหมดเนี่ยพี่ขอก่อนห้าโมงนะ
เพลงนี้เด้งมานะคะ เอาเพลงที่เด้งมานี่แหละ เป็นเพลงเพราะๆของน้องสาวท่านหนึ่งนะคะ จากฝั่งซ้ายนะคะ บ้านนี้มันไม่สะดวกค่ะน้องสาวสั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จบเพลงนี้จะขอลงเวทีนะคะแล้วก็ จะขึ้นใหม่ สาวจำปาสักได้มาพบฮักอายที่ปากเซ เป็นจังใดเด้อายจากปากเซคือบ่สั่งลา แม่นสาวคนใดผูกมัดหัวใจขอให้บอกมาบ่ต้องปกปิดให้เสียเวลาบอกมาเถิดอายน้องทำใจได้ สาวเมืองจำปา คนบ่งามบ่สวยน้ออาย อุกใจหลายหลายเกียทิมหัวใจปล่อยให้ครวญหา จำปาดอกนี้เป็นคนซื่อตรงซ้ำยังหวังดี ยังหวังอยากร่วมชีวิตอยากมีวิวาห์คือกันได้ คิดฮอดหลายหลายอ้ายเมื่อไทยคือจังบ่บอก หรือมาลวงหลอกสาวเมืองจำปาให้อะไรแสน ส่งไลน์ไปหาส่งเฟซไปบอกส่งใจข้ามแดน ติดต่อยากแต่นอแฟนเหลือใจอีหลีคน บ่มีใจ จากไปบ่ลาหรือว่าอายมีหยังขาดของ หรือมีเจ้าของผู้สาวไทยก็ให้บอกมา น้องบอกคาใจ อวยพรให้ยกเลิกสัญญา หากอายมีใจห่วงหาก็ให้กลับมา จำปายังคอย ไปฟังต้นฉบับได้นะคะเพราะมากค่ะ คิดฮอดหลายหลายอ้ายเมื่อไทยคือจังบ่บอก หรือมาลวงหลอกสาวเมืองจำปาให้อะไรแสน ส่งไลน์ไปหาส่งเฟซไปบอกส่งใจข้ามแดน ติดต่อยากที่น้องแฟนเหลือใจอีหลีคน บ่มีใจ จากไปบ่ลาหรือว่าอายมีหยังขาดของ หรือมีเจ้าของผู้สาวไทยก็ให้บอกมา น้องบอกคาใจ อวยพรให้ยกเลิกสัญญา หากอายมีใจห่วงหาก็ให้กลับมา จำปายังคอย ผ่านไปสี่เพลงนะคะ พี่มาศจะขออนุญาตลงเวทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะที่บ้านพี่มาศ พี่มาศมักม่วนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะขอเวลาแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านพี่มาศมักม่วนค่ะสาวน้อย แป๊บหนึ่งค่ะ